จัดอันดับคนดวงดีมหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาจัดอันดับ สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ มหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยโหรรัตนโกสินทร์ที่เขาได้บอกว่าเมืองไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ชื่อเสียงประเทศไทยทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งในใจคนทั้งล่าค่ะ ดวงเมืองได้รับผลดีจากดวงอาทิตย์ มหาอุดเคียงคู่มิตรกับดาวพฤหัส ราชาโชค โยกดาวจันทร์ อุจจาภิมุข จันทรุสิริยา โยกคู่ธาตุดาวเสาร์ เกษตรบดีและมีดาวอังคาร อุจจาภิมุขคอยเสริม ดาวทุกดวงมีตำแหน่งที่ดี ส่งผลให้ประเทศได้รับเกียรติ และชื่อเสียงโด่งดังระบือไกล ให้ทุกคนได้ภูมิใจในความเป็นไทยแน่นอน และทั้ง สิบสอง อันดับคนดวงดีในช่วงมหาสงกรานต์นี้ พร้อมเคล็ดลับเสริมดวง ก็คือ อันดับหนึ่ง ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ลัคนาสถิตณดวงเมือง ชีวิตที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยมากกว่าสบาย ใกล้จะหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว กำลังอยู่ในช่วงปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร วันหยุดยาวนี้จะได้พักผ่อนเต็มที่ มีโอกาสเดินทางไกลไปต่างประเทศ เทวดากำลังจะมาช่วยพลิกดวงชะตา หนุนนำพาให้มีเกียรติมีชื่อเสียง แค่เฮงปังโด่งดังยังไม่พอ ต้องรอคำว่ารวย รวยมากๆด้วยค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงในสงกรานต์นี้นะคะ ให้สรงน้ำพระในบ้าน และนำธนบัตรใบละ ห้าสิบ บาท ใส่กล่องถวายเทวดา เงินทองจะไหลมาเทมาค่ะ อันดับที่สอง ราศีกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ราศีนี้เขาว่าเป็นคาสโนวาที่ฆ่าไม่ตายนะคะ ไม่เคยสิ้นลายง่ายๆ แซบแบบสับๆ ให้ยิ้มรับปีมะโรงได้อีกค่ะ ฮีโร่สายงานตัวจริง ผู้ใหญ่นะคะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงในสงกรานต์นี้ค่ะ ให้ไปกราบไหว้ผู้ใหญ่ที่นับถือจะกลายเป็นลูกรักตลอดกาลค่ะ อันดับที่สาม ราศีพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ ไม่ต้องไปทันศัลยกรรมเพิ่มแล้วนะคะ แค่นี้ก็หน้าตาดีไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ้าคุณปู่จะจำหน้าไม่ได้ มันเอาใจคนแก่เข้าไว้ค่ะ แค่นี้ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ตรงไหนก่อนแล้ว รอเปิดดวงท้าทายความเฮงได้เลยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ให้เร่งเครื่องความปังด้วยการทำบุญให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ คนกตัญญูรู้คุณจะมีแต่ความเจริญค่ะ อันดับที่สี่ ราศีพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ถึงจะเก่งแค่ไหน ในใจลึกๆ ก็อยากจะถูกหวย อยากรวย อยากมีคนเลี้ยง ยิ่งเก่ง ยิ่งเหนื่อย โดยเฉพาะเรื่องลูกหลานบริวารนะคะ อาจจะมีเข้ามาให้ปวดหัวกันบ้าง หมู่นิเฟสเข้าไว้ เดือนหน้าเทวดาจะให้เลือกค่ะ ระหว่างรางวัลใหญ่กับเศรษฐีดูไบเลยทีเดียวนะคะ ดวงทะยานไปข้างหน้าให้สุดเลยค่ะ อย่าเพิ่งหยุดที่คำว่ารวยมาก รวยแล้วยังรวยต่อไปได้อีกนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ให้เสริมดวงไว้รอโชคใหญ่ ทำบุญสงเคราะห์หมาแมวพิการไร้ที่พึ่ง เรื่องที่หนักอึ้งจะเบาลงค่ะ เกิดความสุขในใจอย่างประหลาดเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ห้า ราศีตุล หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปากบอกไม่เป็นไร แต่เห็นยอดหนี้บัตรเครดิตแล้ว ไหวแน่นะคะ ไหวแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีสปอนเซอร์ดี เดือนนี้นะคะจะมีสายเปย์เข้ามาค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ให้ชวนครอบครัวไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง เสริมดวงชะตาค่ะ อันดับที่หก ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ฝากบอกโลกว่าไม่ต้องเหวี่ยงใครมาเพิ่มก็ได้ เหวี่ยงตังมาก็พอค่ะ เพราะว่าเงินทองหายากมากจริงๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เงินทองไหลมาแน่นอนค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ อย่าเห็นคนอื่นดีกว่าคนในครอบครัว อย่ารอให้หมดตัวแล้วเพิ่งคิดได้นะคะ ต้องแยกมิตรกับมิจฉาชีพให้ออกค่ะ โดนใครสูบเงินมาก็ต้องรีบถอยออกห่างๆเลยล่ะค่ะ อันดับที่เจ็ด ราศีเมถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ โอกาสดีรอบสุดท้ายมาแล้วนะคะ ติดต่องานอะไรไว้ให้เร่งปิดจ็อบค่ะ ช้าไปจะไม่ทันการนะคะ อยากรวยต้องไวค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ให้รีบหิ้วกระเช้าผลไม้ไปไหว้ไปขอพรนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เรื่องงานก็จะดีขึ้นค่ะ อันดับที่แปด ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท หยุดยาวนี้นะคะ อยู่บ้านจะเป็นการปลอดภัยกว่านะคะ ทำความสะอาดหิ้งพระไป กระซิบบอกเทวดาไป สบายใจสุดๆละค่ะ ปาฏิหาริย์มีจริง ใครประจบประแจงเทวดาเก่งนะคะ ให้รอรับโชคใหญ่ในเดือนหน้าได้เลยค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ให้จุดธูปหอม ไหว้เจ้าที่ ไหว้เจ้าทางทุกวันโกน เหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดแคลนแน่นอนค่ะ อันดับที่เก้า ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ที่ผ่านมาชีวิตเหมือนโดนบาทารุมประชาทัณฑ์ เทวดาฝากถามว่ายังจะปากดีอยู่อีกไหม ชีวิตจริงไม่ใช่นิยายนะคะ แสดงละครหลายบทบาทมากไป ระวังสับสนจนหาตัวตนเดิมไม่เจอค่ะ จะทำอะไรให้ใช้ความจริงใจ ใช้ปากให้เป็นวาจาที่เป็นทรัพย์ แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้ ทั้งทำบุญและมูเตลูมาเกือบทุกอย่างแล้ว ถ้าชีวิตยังลำบากก็ให้ไปกราบขอพรกับผู้มีพระคุณที่เคยล่วงเกินไว้ จะได้เจริญเจริญนะคะ อันดับที่สิบ ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ปล่อยไปง่ายๆ ก็ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรนะสิคะ ส่งไม้หน้าสามมาฟาดฟันชาวราศีสิงห์จนเกือบตุยเลยทีเดียวค่ะ แต่สงกรานต์นี้นะคะ ถึงจะฟาดมาก็ให้ชาวราศีสิงห์ฟาดกลับด้วยความดีค่ะ ฟาดกลับไปเลยนะคะ จะได้ไม่โกงกันค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้ ให้ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ และไม่ควรโลภมาก จะมีความสุขขึ้นมากๆค่ะ อันดับที่ สิบเอ็ด ราศีกันค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม การลงทุนมีความเสี่ยง ไม่โลภก็จะไม่เจ็บค่ะ ถึง Work Life Balance จะไม่มีอยู่จริง แต่สงกรานต์นี้ ปีนี้ควรจะดูแลสุขภาพญาติผู้ใหญ่ให้มากๆเข้าไว้นะคะ เพราะอาจจะเจ็บป่วยได้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้ ให้ใช้เวลากับพระในบ้านบ้าง ทำบุญไหว้พระตามประเพณี เสริมสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ อันดับที่ สิบสอง ราศีธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ดูภายนอกเหมือนดูสุขสบาย แต่ข้างในมีเรื่องกังวลใจล้านแปด เครียด เครียดมาก คิดมาก ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว คิดทั้งอนาคต แถมยังหวนคิดถึงอดีต คิดเยอะไปก็ไม่ไหวนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงสงกรานต์นี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้อยู่กับปัจจุบัน เรื่องบางเรื่องก็ช่างหัวมันบ้างค่ะ จะขอแต่อภินิหารจากเบื้องบนทุกอย่างก็คงจะไม่ไหวนะคะ เทวดาท่านจะเพลียค่ะ ให้ปล่อยใจสบายๆในช่วงวันหยุดยาวๆนี้ ถือว่าเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะ